สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ จะพาไปชมนะครับบอนสีที่มีชื่อเป็นภาษาจีนนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม
มากันที่ตัวแรกของเรานะครับ บอนสีนี้มีชื่อว่าฮกหลงนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ คือสีชมพูนะครับที่ สดใสนะครับ แล้วก็ตัดด้วยกระดูกนะครับ สีขาวไล่ไปถึงสีเขียวนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ
ต่อมานะครับ มากันที่กวนอิมนะครับ เขามีลักษณะใบสีขาวนะครับ ตัดขอบด้วยใบสีเขียวนะครับ ก้านมีสีเขียวนะครับ ก็เป็นอีกบอนสีหนึ่งนะครับ ที่นิยมกันมากๆนะครับ สังเกตนะครับ เขาจะไม่มีปีกนะครับ ต่อมาครับฮองเฮานะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ไล่จากสีแดงสดไปถึงสีแดงแก่นะครับ และขอบใบนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัดด้วยสีเขียวนะครับ ก็เป็นบอนที่นิยมกันมากครับ ต่อมานะครับ เปาปุ้นจิ้นนะครับ เอกลักษณ์เลยนี่คือการกัดสีอ่อนๆของเขานะครับ ที่อยู่รอบใบสีแดงนะครับ ตัดด้วยสีเขียวนะครับ เป็นบอนที่นิยมปลูกกันมากนะครับ ลักษณะใบสวยนะครับ อวบอิ่มนะครับ
ต่อมานะครับ ง้าวกวนอูนะครับ ลักษณะนะครับ เขาจะคล้ายกับฮองเฮามากครับ แค่กวนอูนะครับ เขาจะมีใบเรียวนะครับ เหมือนดาบนะครับ เหมือนชื่อกับเขาเลยนะครับ ก็โดดเด่นอีกใบหนึ่งนะครับ นิยมปลูกกันครับ แพร่หลายมากครับ ใบนี้ ต่อมานะครับ เป็นสุมาอี้ของเรานี่เองนะครับ ใบเขานะครับ จะออกสีแดงนะครับ ตัดด้วยกระดูกที่มีสีเขียว ขอบใบสีเขียวนะครับ เป็นอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นอีกบอนหนึ่งนะครับ ที่หายากนะครับ เก็บสะสมไว้ก็ดีนะครับผม ต่อมานะครับ ซุนเซียเหลียงนะครับ เขาจะมีเอกลักษณ์นะครับ ก็คือกระดูกสีแดงนะครับ ใบนะครับ จะมีออกสีชมพูอ่อนๆนะครับ ขอบใบมีลักษณะสีขาวนะครับ คล้ายๆกับติงเซียเหลียงนะครับ ต่อมานะครับ ติงเซียเหลียงนะครับ ลักษณะใบนะครับ ก็จะมีการกัดสีชมพูนะครับ ใบอวบใหญ่นะครับ คล้ายกับซุนเซียเหลียงครับ
ก็จบไปแล้วสำหรับบอนสีชื่อภาษาจีนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ข้อมูลอ้างอิงนะครับ คนรักบอนสีราชนีแห่งใบไม้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ คลิปหน้ามีบอนสีอะไรให้ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ